สวัสดีค่ะทุกท่าน มื้อนี้จะพามารู้จักสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ เรียกว่าหญ้าพันงูเขียวค่ะ หรือที่แม่ทางบ้านเอิ้นว่าหญ้าพญานาคว่าซั่นเป็นหยังเพิ่นคือเอิ้นหญ้าพญานาค เพราะว่ากินดีนะคะ แก้ปวดเมื่อยนะคะ ปวดกระดูกกระเดี่ยวนะคะ ผู้เฒ่ากินดีมาก เกี่ยวกับพวกโรคไตนะคะ เกี่ยวกับฟอกไตหรือว่า เฮากินน้ำทุกมื้อนี้จะมีความเป็น เบสหลายนะคะ ก็จะทำให้เกิด ตะกันในน้ำดื่มนะคะ มาจาก น้ำประปาก็ดีอิหยังก็ดี ก็จะทำให้ เกิดนิ่วในไต เฮาก็ กินอันเนี้ยดักไว้ค่ะ เพื่อว่าจะ ช่วยได้ในระยะยาวตอนเฒ่านะคะ น้ำที่เกิดจากบ่อบาดาลนะคะ อยู่บ้านก็จะเป็นบ่อบาดาลจากใต้ดินนะคะ จะมีความเป็นตะกันน้ำสูงมาก เวลาเฮาอาบน้ำอิหยังจั่งซี้ในห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นคราบ หินปูนเกาะตามผนังต่างๆนะคะ ขัดล้างออกยาก เฮาก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮากินยานี้ไป มันก็จะน่าจะช่วยป้องกันระยะยาวได้ เนี่ยค่ะ ลักษณะมันก็จะมีอ่า หนวดยาวๆขึ้นมาคล้ายๆพญานาคนะคะ อืม ถ้าเพื่อนท่านใดสนใจทักมาได้ค่ะ อยู่บ้านก็เทิงขายเทิงแจกอะค่ะ ขายบ่แพงค่ะห้าบาทสิบบาทให้กำมือใหญ่ค่ะ กินได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ นะคะ สำหรับผู้ที่ป่วยทางนี้แจกฟรีค่ะบ่รับเงินแต่ก็ให้ไปเลยค่ะ บางทีก็เอาไปให้ผู้เฒ่านะคะ บางทีผู้เฒ่าก็เอาไปให้ผู้เฒ่าที่เพิ่นปวดหลังปวดเอวหลังจากงานนะคะ ผู้หญิงถ้าเป็นแม่หญิงที่กินเกี่ยวกับประจำเดือนตกค้างเกาะกระดูกสันหลังนี่จะดีมากค่ะ เวลาเป็นเม่นเนี่ยนะคะบ่อยากบอกค่ะ โอ้ย เลือดประจำเดือนนะคะ ออกมากค่ะ แล้วก็พอออกมันออกเบิดมันค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าร่างกายเฮานี่จะสดชื่นค่ะ จะบ่ปวดกระดูกสันหลัง เวลา หลังเป็นเม่นทุกครั้งนะคะ เหมือนแต่ก่อน ก็ไว้ รอบหน้าเฮาจะบอกนะคะ วิธีการกิน หรือว่าเฮาต้มกินเป็นชาเนี่ย ต้มอย่างไรสูตรไหนถึงจะอร่อยค่ะ แล้วก็ไม่เป็นพิษแก่ร่างกายนะคะ